การ
วิธีการทำอาหารโดย
ทำอาหาร
Healthy Life นะคะ เพราะว่าเราเรียนวิชาอะไรกัน
Healthy Life ค่ะ
แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เราจะมาทำอาหารค่ะ
คือ
เป็นยำเห็ดเข็มทองกับ ปลาทูน่า
ทูน่า
นะคะมีต้นหอมค่ะ
ผักชี อันนี้มะนาวครับ
ค่ะ แล้วก็มีพริกหยวกนะคะ
พริกขี้หนูครับ
พริกขี้หนูค่ะ
ผักชีค่ะ
แล้วก็ ทูน่าทูน่า
ค่ะ หอมแดงนะคะ แล้วก็เห็ด
เห็ด
เห็ดเข็มทองค่ะ
เข็มทองนะคะก็คือเราหั่นผักกันค่ะ โอเคค่ะนัชโชหั่นผักค่ะ
ค่ะ อันนี้คือการหั่น
ผักชี
ค่ะ แล้วก็หั่นเป็นซี่เล็กๆอย่างนี้นะคะ ยังไงก็ได้อะค่ะ ที่มันกินได้
ผักชี
ก็หั่นตามที่เราต้องการ
นิ้วไม่เอานะคะ
แดงๆไม่เอานะคะ
หยำค่ะ หยำค่ะ แล้วก็
ล้างมือยังอ่ะ
ยังค่ะ Healthy Life นะคะ ได้ไอโอดีน
ค่ะ
Life นะคะ ได้ไอโอดีน
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น
ข้างล่าง
ตัดตรงนี้ทิ้งก่อนนะคะ
ตัดอีก
จินอย่าลืมไปส่งวัดสร้อยทองด้วย
ยี่นี่รีบ
นั้นพอแล้ว
ค่ะเท่านี้นะคะ เอาเป็นแค่ผักชีโรยหน้านะคะ ต่อไปนะคะ
แล้วก็จะมาหั่นพริกหยวก
พริกหยวกนะคะ
โอเค
นี่มันพริกชี้ฟ้าไม่ใช่เหรอ
ว่าอย่าได้ไหม
เออใช่พริกชี้ฟ้าค่ะ
แรกโดยการใส่น้ำปลาลงไปก่อน ปลาลงไปก่อนนะคะ เหยาะพอประมาณใส่น้ำปลาลงไปก่อน จากนั้นก็ เริ่มจากใส่
เริ่มจากใส่ พริกสดค่ะพริกสด แล้วก็หอมต้นหอม